สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับในวันที่ 6 ธันวาคมปี 2022 นะครับนั่นก็คือกิจกรรม Warm Up นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การ collab จริงๆนะครับมีชื่อกิจกรรมว่าปฏิบัติการล่าอสูรครับตรงนี้เลยนะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ธันวานะครับไปจนถึงวันที่ 17 นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นช่วงที่เป็นการ warm up อุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การ collab กับ Demon Slayer แบบเต็มๆนั่นเองนะฮะกิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับมาดูกันนะครับง่ายมากๆนะเดี๋ยวผมขอปิดประกาศตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ โอเคฮะปิดประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับกดมาดูที่ตรงนี้เลยครับในช่วงอีเวนต์ช่วงนี้นะครับให้เราเนี่ยไปฆ่า monster นะครับที่มีเผ่าพันธุ์ Demon Undead หรือ Demi-Human นะครับทั้ง 3 เผ่าเนี้ยความคืบหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรหลอดข้างล่างตรงนี้นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นครับทุกคน ทีนี้เนี่ยข้อ 2 ก็บอกว่า monster ขนาดต่างๆจะให้คะแนนที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราตีขนาดเล็กมันจะได้ 1 คะแนนถ้าเราตีขนาดกลางเราจะได้ 2 คะแนนถ้าเราตีขนาดใหญ่จะได้ 3 คะแนนนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆฆ่า monster ตัวไหนได้ไวนะครับผมก็ไปตีได้เลยนะซึ่ง list monster เนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็น Demi Human ตัวไหนเป็น Undead Demon เนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อ monster ให้จิ้มดูตรงนี้ได้ครับ เราไปตีตัวไหนก็ได้เลยนะครับผมสมมุติผมเวล100กว่าเนี่ยผมไปตี 3-4 ก็ได้นะครับเพื่อแบบให้มันจบไวๆตีมอนไวๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับหรือถ้าใครแบบปล่อยฟาร์มทั้งวันอยู่แล้วเนี่ยก็ฟาร์มตัวที่เลเวลใกล้เคียงเรานะครับเพื่อให้เราแบบลุ้นการ์ดฟาร์มเวลฟาร์มอะไรไปด้วยนะครับก็จะดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยช่วยกันฟาร์มเป็นปาร์ตี้ได้ด้วยครับถ้าสังเกตเห็นไหมครับว่าเลขผมขึ้นรัวๆเลยเพราะตอนนี้ตี้กัน5คนนะครับเลขมันก็จะเด้งรัวๆรัวๆรัวๆตรงนี้ไปเลยนะครับ ข้อที่3อันนี้อยากจะเน้นนิดนึงนะเผื่อบางคนคิดว่าที่ผ่านๆมามีแต่กิจใช้โอดินใช่ไหมแต่ว่ากิจอันนี้ไม่ใช้โอดินนะครับไม่ต้องเปิดใช้โอดินก็ได้รับคะแนนเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับโอดินเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันทำตัว ค่าสะสมส่วนตัวตรงนี้เรื่อยๆนะครับความคืบหน้าทั้งเซิร์ฟเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับถ้าเกิดว่าความคืบหน้าเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลแล้วก็จะเปิดตัวการ collab นั่นเองนะครับของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับดูขวาล่างเลยครับปุ๊บ ด้านบนเนี่ยจะเป็นความคืบหน้าของทั้งเซิร์ฟนะครับถ้ามันถึงหลอดตรงนี้ปุ๊บ 20% 40% 60% 80% 100% เนี่ยคุณก็จะได้ของตรงนี้ครับ 20% 40% 60% 80% 100% นะครับทั้งหมด5รางวัลนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น quest ของส่วนตัวนะครับคือเราต้องไปตีนะครับเพื่อให้ได้ของส่วนตัวตรงนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด10ขั้นนะครับผม10ขั้นตอนนี้ของผมเนี่ยเสร็จสิ้นมาถึงขั้น6นะครับปั๊บ ต่อไปขั้น 7 เนี่ยผมก็ต้องตีให้ได้ 50,000 แต้มนะครับมันถึงจะปลดขั้น 7 ไปนะก็ช่วยๆกันตีก็อันนี้ก็ทำวันเดียวเสร็จเลยก็ได้นะครับแค่ฟาร์ม monster ตามที่เขาบอกเลยนะตามตรงนี้นะครับ Undead Demon Demi Human นะครับแค่นี้เลยจบนะครับกิจกรรม Warm Up ง่ายมากๆนะที่เหลือก็รอรับรางวัลตรงนี้ไปแล้วก็รอวันที่ 18 นะครับก็จะมีอัปเดตของ Collab Demon Slayer เข้ามานั่นเองนะครับผมประมาณนี้ง่ายไหมฮะทุกคนไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือกิจกรรม Warm Up นะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะหายสับสนแล้วนะครับว่าสรุปแล้วมาวันไหนกันแน่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คนถามมาเยอะมากว่าเอ้ยไม่ใช่วันที่6หรอไม่ใช่วันที่18หรอนะครับสรุปคือมาวันที่18ธันวาคมนะครับสำหรับ Demon Slayer นั่นเองนะครับส่วนถามว่าก่อน Demon Slayer จะมีอะไรไหมนะครับก็จะมีวันที่15เนี่ยอัปเดตเรื่องของการฟังก์ชันกิลต่างๆพวก guild pass พวกบริจาคกิลเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตรงนี้ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยย้อนไปดูคลิปใน playlist ROX ผมได้นะผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับกิจตัวปฏิบัติการล่าอสูรนั่นเองนะครับผมโอเคฮะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงก่อนไปจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะไม่ได้รีเซ็ตรายวันเนาะก็คือเหมือนทำเสร็จปุ๊บก็จบเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้เขียนว่าจะรีเซ็ตรายวันด้วยนะครับโอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ